Hello.
โอ้โห มินดาเปิดกล้อง
Hello.
ฮัลโหล ฮัลโหลเองเลยโดยที่แม่ไม่ได้บอกนะคะ เอาพี่จะมีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะลูก
Hello.
โอ้มินดาฮัลโหลฝรั่งมาจากไหนคะเนี่ยฮัลโหล <laughs> ฝากคุณแม่กดติดตามไว้ด้วยนะ
แม่จ๋าจะหิว
จ้าเย็นนี้นะคะสองสาวนั่งวาดรูประบายสีกันที่หน้าบ้าน
แม่จ๋านั่งกตีเลือดเจ็บ
นู่น จ้าลูกพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเพื่อนๆจ๋า
แม่จ๋าแม่พระอาทิตย์สุดน่ารักเหมือนกันเลย
ว้าย ไหนไหนพี่เชอมีวาดอะไร
เนี่ยมันเหมือนกันเลย
ไหนเอ่ย
นั่นน่ะมันเหมือนกันเลย
อุ้ยนุ่นใช่ไหมพระอาทิตย์ดวงนั้นกับของตัวเองไหนอะ
นี่ไง
อุ้ยนี่ที่ตัวเองกำลังจะระบายสีใช่ไหม
แต่ว่ามีตา
ว้ายพระอาทิตย์มีตาบนฟ้าไม่มีตานะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะพี่เชอมีของเรากำลังวาด
แม่แต่พอที่ทำไม่ได้นะตื้อเอาใช่แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ตัวนี้เขาเต้นจนคอหัก
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะ
ตัวเนี้ย
จ้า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 รอโอ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
้ ไหนสรุปตัวไหนเต้นของหักว่าพี่เชอมีวาดไปหลายตัวแล้วนี่
อันตัวนี้
ว้ายแก๊งสปังกี้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหขวัญใจของพี่เชอมีค่ะแก๊งสปังกี้
ตัวสีม่วงเขาเต้นคอหัก
โอ้เหรอจ๊ะมินดา
ไอตัว
นี่ โอ้มินดาวาดอะไรดูซิโอ้นี่มินดาก็เริ่มลงมือกับพี่สาวแล้วค่ะ ส่วนเจ๊อ้วนของเรานั่งสวยให้กำลังใจน้องๆอยู่ทางด้านโน้นนะคะนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะเจ๊อ้วน อยู่ท่ามกลางสนามหญ้าทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์
อยู่
โอ้นี่พระอาทิตย์สุดน่ารักของพี่ชมีระบายสีเรียบร้อยแล้ว
ใบบัวเขามีน้ำตาใหญ่
โอ้จามินดา
แม่ใจแววลอยเพลงก็เป็น พี่ตาค่ะพี่ตานางว่าจะเฮลไลบัว
อะไรจะพี่เชอมี
ใช่
ตือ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 นะจ๊ะ
น่ารักไงมันเป็นเพลงน่ารัก
ยุงกัดหรือเปล่าเนี่ยฮะเนี่ยตุ่มแดงๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่
โอ้ทายาหรือยังเนี่ยตรงเนี้ยแม่ได้ทาไหม นี่ระบายสีตัวสีม่วง
นะ ตึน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  ตึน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  ตึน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 
ร้องไปกับเขาเหรอจ๊ะมินดา <laughs> นี่พี่สาวของเราระบายสีเสร็จอีกหนึ่งตัวแล้วอะ อุ้ยเชอมี มันสวยมากๆเลยทุกตัวมันสีสันสดใสหมดเลยแม่ชอบ
ระบายหน้ากากน่ารัก
จ้ามินดามินดาระบายเลยจ้า ระบายเลยลูกขยับสิเลยโต๊ะแล้ว
มินดาหน้ากากน่ารัก
ว้ายตัวนี้ตาโตจังเลยเนาะพี่เชอมีเนาะ
แม่จ๋าหน้ากากน่ารัก
ว้ายจ้าสุดเจ๋งมากหน้ากากน่ารักสุดเจ๋ง
เต้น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  เต้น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  แม่นั่งนั่งนะเต้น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 
จ้า ตกลงจะวาดรูปหรือว่าจะร้องเพลงจ้าเอาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ปากก็มอมด้วย โอ้นี่มินดาวาดอะไรเอ่ย อุ้ยหน้ากากเหรอมินดาหน้ากากสุดน่ารัก
ไม่เขาจะยิ้ม ยิ้ม แล้วก็หัวเราะแล้วก็ทำเป็นสัตว์ประหลาดหน้ากากจะแตก
โอ้เหรอจ๊ะ
แล้วตอนเป็นสัตว์ประหลาดเจ้าก็มี หนวดปลาหมึกเป็นรูปหัวใจ
โอ้ยเหรอจ๊ะ
แม่แม่จ๋าถ้าเป็นสัตว์ประหลาดแบบแตกก็แม่ลองลองให้ดู
จ้าจ้าดูจ้า โอ้โหนี่พี่เชมีอุ้ยนี่ อุ้ยระบายเป็นเส้นอย่างนี้เหรอพี่เชมีสีเขียวอ่ะ คือหน้ากากหรืออะไรจ๊ะ
ไม่ใช่หน้ากาก
เขามีลวดลายด้วยเหรอ ว้ายอะไรคิ้วเหรอ สีม่วงอ่ะ
ใช่ ไม่จะดู
จ้า
ตุ๊กตาหิมะ
โอ้สุดยอดมาก
ให้มีเฮตุ๊กตาหิมะ
โอ้เฮลตุ๊กตาหิมะสุดยอดมาก
แม่ไม่มีเฮตุ๊กตาหิมะ
จ้ามินดาวาดไง
ไม่ได้เฮตุ๊กตาหิมะเขาจะ มีหา จะเดินไม่ได้
ว้าวอันนี้สีน้ำเงินสลับเขียวนะจ๊ะเว้ยนั่นอะไรชะมี
มือ
มือเหรอ อ๋อเฮลเขามือเล็กๆอย่างนี้เหรอจ๊ะเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยนะเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋าความจริงแล้วเขาจะไม่มีความจริงแล้ว
อ๋อเหรอความจริงแล้วเขาจะไม่มีอันนี้พี่เชอมีแต่งเติมให้เขาใช่ไหม
แต่
มินดาร้องเพลงใหญ่เลยค่ะ
อะไร
จ๊ะ
ทุ่ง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 เสือ แล้วก็ เฮ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาเต้นอย่างนี้เหรอ
ตัวสีเทา
อ๋อตัวสีเทาเขาเต้นอย่างนี้เหรอ
จุ่มจุ่มจุ่มตาเบื่อ
โอเคโอ้ยเรียนแบบกันได้หมดเลยนะจ๊ะโอ้โหดูแล้วเก็บรายละเอียดกันได้หมด ว้าวอุ้ยตรงนั้นสีส้มคู่กันสองตัวเลยเหรอจ๊ะ อันนี้ตัวนี้ตัวใหม่อุ้ยทำไมอันนี้ไม่มีหน้าตาเธอมี
หน้าตาคงหายเป็นตั้งแต่ฟ้าผ่าใส่ตาตาก็หาย
อุ้ยฟ้าผ่าใส่ตาตาหาย
เต้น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 
อันนี้ก็ร้องเพลงอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ
เต้นเต้นเต้น
ว้ายจ้าลูกอุ้ยนี่สีเขียวจะมีสวยจังเลยอะที่สลับสีใช่ไหม โอ้นี่นี่ตัวนี้เขาสวยนะเขาสลับสี
แม่ก็สลับสี
จ้ามินดาสลับสีเลย
แม่จะน่าจะก็สีชมพูเล็ก
จ้าจ้าเอาสีไหนก็เอาเลยจ้าเลือกเลยจ้าเลือกสีได้เลยสีเรามีเยอะนะจ๊ะ
อะไรล่ะ
อะไรอะมินดา
อะไร
สีหักหรือเปล่าไม่หักไม่หักโอเค อุ้ยตัวนี้สีม่วง อุ้ยตัวนี้เขายิ้มสดใสร่าเริงเลยนะจ๊ะพี่เชอมี
แม่เขามีฟันไม่เหมือนตัวอื่น
ใช่ใช่ใช่เขามีฟันด้วยเห็นไหม
แม่มองหน้ากากแม่จะมองระบายหน้ากากจุดน่ารักแล้ว
เก่งมากมินดาเก่งมากนี่นี่นี่ตัวนี้เขามีฟันด้วยนะคะเพื่อน
แม่แม่จ๋าแม่ตัวนี้ก็เป็นสลับสี
สลับสี
ไม่ใช่ไม่สลับสี ไม่ได้อะ
โอ้อันนั้นสลับสีแค่นั้นเหรอจ๊ะตัวที่ไม่มีหน้าตาเนี่ย
อะไร
อ่ะแล้วตรงนี้ไม่ระบายเหรอจ๊ะ
เขาเป็นสีขาวในการ์ตูนพอลี่ดู
เหรอจ๊ะปากก็ดำๆอย่างนั้นนะ
ปากดำทุกคนแหละ
โอ้ยปากดำตาก็ไม่มีนะจ๊ะ อ๋อตัวนั้นสีแดง ตัวนี้ไม่สลับสีนะจ๊ะ ใช่ไหมพี่เชอมีสีแดงหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อมีสลับอยู่นะจ๊ะ
แม่จ๋าสีฟ้าไม่มีไม่เป็นเลย
จ้า
สีฟ้าหายแล้ว
สีน้ำเงินก็ได้จ้าใกล้เคียงกัน
แม่ไว้สีฟ้ามันหายแล้ว
ไม่เก็บไง
ตุ๊กตุ๊กตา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 ตุ๊กตุ๊กตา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 
อุ้ยสลับสีน้ำตาล สลับสีน้ำตาลด้วย
แม่นักกระลับตีแล้ว
หน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แม่นักกระลับตีแล้ว
โอ้ไหนมินดาสลับสีว้าย นี่ของมินดาน่ารักมากเธอมีน้ำอะไรอะ
อ่ะพอลี่ไม่รู้
หน้ากากเหรอมินดา
หน้ากากจริง ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยอะไรมินดาอธิบายสิ
ไม่ได้นั่งนั่ง
อ่ะ
อย่างนี้เหรอตุ๊กตุ๊กตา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 
อ่ะ
เป็นสีฟ้าน่ะ
อ๋ออ่ะบรรยายสิ
สีดำอ่ะ
โอ้เหรอคะนี่นี่อุ้ยนี่นี่นี่มินดาวาดนะจ๊ะอุ้ยสวยน่ารักมาก โอ้โหนี่จากเพื่อนๆหน้าแรกของพี่ชมีเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะมีพระอาทิตย์สุดน่ารักด้วย โอ้ยนั่นอะไรอะชมี ยิ้มแฉ่งอีกแล้วยิ้มแฉ่งอีกแล้ว โอ้ยปากดำกันหมดเลยเนาะแก๊งอาจจะเฮี้ยวเนี่ย โอ้โหมีคิ้วด้วยนะจ๊ะตัวเนี้ย โอ้ยอะไรอะตัวไหนอีก อุ้ยได้วาดตัวนั้นให้แม่ไหมเจ๊อะเจ๊สวยอะเจ๊สวยที่เป็นแมงกะพรุนอะ
เดี๋ยวว่า
โอเคอุ้ยนี่อุ้ยสุดเท่มาก
แม่มาจากเขาจะไปเล่นน้ำเขามีห่วงยางเป็ด
อุ้ยมีห่วงยางเป็ดด้วย ว้ายเป็ดน่ารัก อุ้ยดูสิเพื่อนห่วงยางเป็ดน่ารักมาก
เป็น
อุ้ยมีแว่นตาดำน้ำด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย
แต่ว่าไม่มีที่กั้นหายใจเขากั้นหายใจเอง
โอ้ยเขากั้นหายใจเองเขาดำน้ำเองเขาสุดยอดมากว้ายยิ้มมีความสุขอาจารย์ในลูกตาน่ะอะไรอ่ะ
คิ้ว
ว่าทำไมคิ้ววันนึงหงายคิ้ววันนึงคว่ำ
มาแล้วจ้าเดีย
โอ้น่ารักมาก
แม่เดียนะเจ๊สวยตัวสีม่วง
อันนี้เจ๊สวยตัวสีม่วงที่ผมเป็นแมงกะพรุนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ตัวสีม่วงก็เป็นเหมือนผู้ชายนั่นแหละ
อ๋อเหรอคะ
แม่ตัวสีม่วงไม่เห็น
ว่ามินดาจำได้
แม่จ๋าแม่ก็ได้โอ้ แต่ว่าตัวไม่เอียง
หรอ
ได้แล้วก็มาแล้ว
โอ้ได้เลโก้ไปแล้วโอเค ไหนมินดาวาดถึงไหนแล้วว่ามินดาน่ะ
เดี๋ยวน้องว่า
เอาวาดเลยวาดเลย
มันจะตัวตีอาแม่ดูต้นไม้แม่ตัวตีอาน้ำเงินก็ม้องบนดาว
โอ โอ้เหรอคะมินดา
แม่ตัวตีน้ำเงินคือมองบนดาว
ไม่มีหน้าตาเหรอลูก
แม่ตัวตีน้ำเงินก็มองบนดาวเอา
จ้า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 
ตัวสีม่วงก็มองดวงดาว
โอ้อ๋อมองดวงดาวเหรอจ๊ะโอ้เก่งมาก นี่นะคะ มินดาบอกว่าตัวสีม่วงนะใช่ไหมมินดา กำลังมองดวงดาวนะจ๊ะนี่ว้ายดูมินดาวาดน่ารักมากสุดเจ๋งสุดๆเลยอะ
แม่คุณแม่ระบายดวงดาวให้ดวงดาวสีเหลืองนะ
ได้สิ ดวงดาวสีเหลืองมา
แม่ดวงดาวสีเหลืองนะ
ได้เอาดวงดาวไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้ไหม
ข้างบน
อ๋อข้างบน <laughs> นี่ไงเอาไว้นี่เนี่ยบนเนี่ยตรงใกล้ๆเขาเนี่ยเนาะเออนี่นี่ นี่
แม่ไว้แม่ตอนนั้นก็ว่าดวงดาวเป็นันะ
อ นนี้เนี่ยเอาแม่วาดให้3ดวงอามินดาวาดต่อ
นี่ไงดาว
โอ้ดาวดาวกากบาทได้สวยมาก
แม่อันนี้พ่อดาว
เออพ่อดาวโอเคพ่อดาว
แม่อันนี้ดาวพี่จิ๋วอันนี้พี่เวเต้นี่ไหม
โอ้จ้า
พ่อไม่มีพี่
เอาทำสิทำสิ
พ่อไม่มี
เอาวาดเลยหูยทางโน้นก็เอาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังจะเกิดศึกสงครามนะคะ
แม่จ๋าพี่ตาไม่มี
<laughs> เจ๊ตังวิ่งไปสมทบค่ะ
แม่จ๋าพี่ตาไม่มี
จ้าจ้า เชมีเอาไงเชมี <laughs> มาแล้วมาแล้ว อ๋อ อุ้ยพี่เชอมี
แม่จ๋าน้องกำลังระบายเหี่ยว
ต้นไม้น่ารักมากเลยอ่ะต้นไม้ จ้าเฮลจ้าโอ้โห
นั่งระบายเหี่ยวที่เป็นหน้าตาแล้วก็พูดเหี่ยวมาเลือกมาอยู่แก่แต่ปัญหาแต่เดี๋ยวตอนนั้น
โอ้ยนี่ก็ร้องเพลงเฮลนะจ๊ะเก่งมาก
แม่ดูเขาจะไปเล่นน้ำกันหมดเลย
โอ้ไปเล่นน้ำกันหมดเลยใส่แว่นตาใช่ไหมจ๊ะ
แม่แต่ว่าคนนี้ไม่ได้ไปเล่นน้ำ
ดำน้ำดำน้ำใส่แว่นตาดำน้ำ
แม่จ๋า
จ้านี่พี่ชมีเริ่มลงสีค่ะ เริ่มลงสีแล้วโอ้ยสีแดงแล้วชมี
แม่
โอ้แจ่มมาก
จะดู
จ้ามินดา
ต้นไม้อาจจะเหี่ยว
โอ้มินดามีต้นไม้ด้วยนะจ๊ะว่าต้นไม้เหมือนพี่สาวเลย โหนี่พี่เชอมีระบายต้นไม้แล้ว
เราติดตาม
ต้นไม้สุดน่ารักนี่ที่แม่ชอบนะคะ
แม่ต่อไป
โอ้โหน่ารักมาก
ตัว
ตัวไหนตัวดำน้ำใช่ไหมห่วงยางเป็ด
นี้
<laughs> ห่วงยางเป็ดสีอะไรจ๊ะไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
สีเหลือง
อ๋อเอาสีเหลืองอีกอันนึงก็ได้เนาะเรามีหลายเฉดเลย จะได้ไม่เหมือนกัน
อันแหละ
อืม
ไม่จะ
โอ้สวยงามมาก อาจจะเฮลไปดำน้ำกันนะคะเพื่อน
แม่แต่คนนี้เขาถึงยังไม่หอบอะไรไปเลยตอนเขาจะไปเล่นน้ำ
ๆโอ้ ลองใส่คนนี้เขาว่ายน้ำเป็นเนี่ยเขาขี้เกียจหอบอุปกรณ์ไปเขาว่ายน้ำเก่งแน่ๆเลยว่ายน้ำเก่งดำน้ำเก่ง
ต้องทำ แม่นี้เขาสูบลมเสร็จแล้ว
จ๋า โอ้สูบลมเสร็จแล้ว อือหือปากเป็ดสีอะไรสีส้มไหมสีส้มมา
สีส้ม แม่สีส้ม แค่นี้
โอ้นี่นี่ ว้าวโอ้ยเป็ดห่วงยางเป็ดน่ารักมากเลยอ่ะพี่เฌอมีแม่ชอบอีกแล้วอุ้ยแว่นตาดำน้ำเขาสุดเท่เลยเนาะ อันนี้ไปตัวใหม่แล้วนะคะ
แล้วระบายตรงขอบเนี่ย
โอเคในมินดาถึงไหนแล้ว
มันระบายแล้ว ไม่มันดีมันโล่ง
เสร็จอีกหนึ่งตัวแล้วนะจ๊ะ โอ้นี่นะคะเพื่อนๆตาสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ
แม่น้องก็มีอะไรมาเล่น
นี่เริ่มแก๊งดำน้ำเริ่มจะครบแล้วนะคะเนี่ย
แม่น้องก็มีอะไรมาเล่น
ระบายสีใกล้เสร็จแล้วทุกตัว
แม่น้องมีอะไรมาเล่นนะ
จ้ามินดาไปหาเลย โอ้โห อันนั้นแว่นตาสีดำใช่ไหมจ๊ะ แจ่มมากตัดกับสีแดงฉับๆเลย โอ้ยสีม่วง <laughs> แม่มองยังไงเป็นสีดำ <laughs> เฌอมีก็ไม่บอกแม่เลยอ่ะ
ถ้าทำห่วงยางเป็ดอาสีเขียว
ไหนของยังเป็ดอ๋ออันนี้เขาไม่ได้ถือใช่ไหมจ๊ะ
แม่เขาถือเนี่ยมื
เอาเหรออ๋อนั่นมือเขาอ๋อ
อใหญ่มาก
ว้ายมือใหญ่มากเอาห่วงยางเป็ดสีเขียวโอเค
แล้วตรงนี้ก็สี
เป็ดหรือนกอ่ะ นกได้นะนกสีเขียวได้นะ
เป็ด แม่เอาเป็ด
เป็ดสีเขียวไม่เคยเห็นนะจ๊ะ <laughs> โอเคเป็ด
แม่เอาเป็ด ไม่ใช่เอานก
นกสีเขียวมีอยู่นกแก้วไง นี่โอ้โหสวยมาก
แม่เหลืออีกตัวเดียว
จ้าจ้าจ้าโอ้นี่ตัวสุดท้าย
แม่คนนี้ตอนเขาดำน้ำเขาจะหลับตา
โอ้เหรอจ๊ะแก๊งดำน้ำของเราสุดเจ๋งมาก โอ้โหแก๊งดำน้ำของเรา
แม่จะดูตัวสีม่วง
จ้าจ้า
อ๋อลืมทำน้ำแข็ง
ว้ายทำไมต้องทำน้ำแข็งตัวนี้เขามีอะไรพิเศษ
เขาก็ไปจากจะเฮลน้ำมีน้ำแข็งแล้วตรงนี้ก็เอาไว้ดูตรงนี้
อ๋อเป็นหลอดดูดอ๋อหลอดดูดด้วยอ๋อ เป็นน้ำแข็งแล้วก็หลอดดูดเนาะ
แม่ตัวสีม่วง
จ้าจ้าโอ้เก่งมาก
เดี๋ยว ตอนนั้นต้องหาอะไรมาเล่นนะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวน้องไปหาก่อน มีอะไรมาเล่น
อีกหนึ่งตัวสุดท้ายของเรา
ตรงนี้น้ำแข็ง
โอ้ยน้ำแข็งก็น้ำแข็งนะจ๊ะเพื่อนๆ
ต่อไประบายตัวสีตรงนี้
สีอะไรเอ่ย
แม่ปกติตัวเขาจะสีฟ้าแต่ว่าสีฟ้าหายไป
อ๋อสีฟ้าเราหายเนาะสีน้ำเงินก็ได้ลูกไม่เป็นไร โทนเดียวกันจ้ะ
แม่จ๋าแม่หลอดสลับสี
จ้า โอเคโอ้ยหลอดก็จะสลับสีนะจ๊ะมันต้องออกมาสวยงามมากๆแน่ๆเลยเนาะ หลอดสลับสีเลย
แม่ต่อไปหลอดสีสุดท้าย
จ้า
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยค่ะสำหรับแก๊งดำน้ำเฮลของพี่เฌอมีนะจ๊ะน่ารักมาก เพื่อนจ๋าตอนนี้เริ่มค่ำแล้วค่ะเดี๋ยวสองสาวขอตัววาดรูปให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงจะโชว์เพื่อนๆวันหน้าในคลิปต่อไปนะ สองสาวจ้าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะจุ๊บๆค่ะเก่งมากลูก
เออ